มาดูซิว่าร่างกายของเราเนี่ยมีสัญญาณการขาดวิตามินแล้วก็เกลือแร่หรือเปล่านะคะข้อหนึ่งค่ะ
กินไหม กินไหม
ถ้าหากคุณเป็นหวัดง่ายติดเชื้อง่ายมีอาการไอจามเจ็บคอ
หืมควักกัน
เอาสิดิกินเลยกินกับแม่ไป
กล้ามเนื้อพรั่นตัวนะคะ หรือว่าข้อที่สองค่ะ
เอาไหม
อาการของการเป็นภูมิแพ้นะคะอย่างเช่นการจามการคัดจมูก
เมื่อกี้ทำอะไรแหมพอจะถ่ายคลิปอะไม่เห็นทำแบบเมื่อกี้เลย
มีเสมหะ
เอาใหม่
อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเนี่ยก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ง่ายแล้วนะคะ
ควักจนดู เอาไหม
รวมไปถึงค่ะใครที่รู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังค่ะคุณ
อ่ะสักคำปะ อ้าปาก
เอาไป
ผู้ชม นอนหลับแล้วนอนหลายชั่วโมงเลยแต่ตื่นมาแล้วเหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม
เอ้ ย
แล้วก็รวมไปถึงใครที่นอนหลับไม่สนิทหลับหลับตื่นตื่นด้วยค่ะ
เอ้ ย
และสัญญาณสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ อันนี้ชัดเลยลองดูใครที่ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย
เอามาเอามา
อันนี้แหละค่ะ ร่างกายของคุณเตือนเราแล้วนะ
มันเผ็ด โอ้ยดิก
คุณ
กินไม่
ไม่รู้เรื่องเอ๊ะ
ขาดวิตามินแล้วก็
ได้
พี่อ้วนมาแล้ว
เกลือแร่ค่ะ
ทำอะไรกันอะอ้วนถาม
ไม่ต้องเลยก๋วยเตี๋ยวเผ็ด
ต้องใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษเลยนะฮะ ปล่อยทิ้งไว้นานๆไม่ดีแน่นอนเพราะว่าร่างกายของเราอาจจะทำงานไม่ปกติหรือที่เรียกว่าภูมิตกนั่นเอง
เฮ้ยตกใจ
ดิกอะไม่ยอมทำแบบเมื่อกี้เลยพอถ่ายคลิปแล้วดิกแบบว่าทำเป็นเรียบร้อยอะ
หวานหวาน
เมื่อกี้นะกระโหกระโดดหันหน้าหนีเลยกลัวไอ้อ้วน กลัวไอ้อ้วนเอ้ยเดี๋ยวนี้
และเกลือแร่นะครับรวมถึงส่วนประกอบอื่นๆ รวมแล้ว
กินลงไหมเนี่ยจะกินลงไหมเนี่ย
ดูดิ
จะกินลงไหมเนี่ย
ดูตาดิกดิ
ดูดูดูหยุด
นิ่ง
โอ้โอ้
ปลาหมูอ้วนไปทางนี้ป่ะ
ตอนนี้นะคะ เรื่องก็ไปถึงสถานีตำรวจภูธรไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อืม อืมอืม
อืม
อืม
เพราะว่ายังไงก็ไม่รอดนะครับ
อะไรลูก อะไรเนี่ย
แล้วก็เตือนภัยเตือนใจ
จะไปไหน
สว่างเรื่องนี้นะ
ไปไหน ไปไหน
ก็มองให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องก็ต้องเตือนภัยครับแหมวัยรุ่นนักเรียนนักเลงเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อวานเย็นๆครับโรงเรียนเลิกปรากฏว่าตีกันเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ชาวบ้านหวาดผวาใกล้ๆกับสี่แยกราชวัฒน์ครับก็ใจกลางกรุงนะในเขตดุสิตกรุงเทพเนี่ย
ฮะ ดู ดู
ดูสิครับเอ๊ะพกมีดไปเรียนกันด้วยเหรอเนี่ย
อะไรดิก อะไรของดิกเนี่ย
มาตีมาไล่ฟันกันแบบนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เป็น
เออเอา เออเอาข้ามไปทั่วเลยเอา
ครับกระทิบคุณผู้ชมคือขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมาแล้วพอมาถึงแยกราชวัฒน์